爱的感觉有解，梦的感觉有解，感觉那么多，在美丽的夜夜，
ท่านผู้ชมเวลามาเที่ยวฮ่องกงนะครับบอกได้เลยว่า
好像醉了有解，
เวลาท่านมาหาโรงแรมที่พักเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองโอ้โหคับแคบเหมือนกับเขาเรียกโรงแรมสิบสองเก้าอ่ะเดินจากห้องเข้าไปถึงเตียงหรือไปแต่ไปห้องน้ำไม่เคยเกินสิบสองเก้าเลยใช่ไหมครับมาทริปนี้ครับมากับ
好像醒了有解。
Diamond Chai Holiday ครับจะพามาพบกับโรงแรมโรงแรมหนึ่งครับชื่อว่าโรงแรม HARBOUR Plaza เอท ดีกรีครับ เรามองด้วยสายตานะครับเคาน์เตอร์จะเอียงประมาณแปดองศานะครับแต่แท้ที่จริงครับดีไซน์ของเขาเนี่ยพื้นนี่จะเป็นพื้นราบนะครับรวมไปถึงครับห้องอาหารที่เราบุฟเฟ่กันพื้นก็เอียงเช่นเดียวกันโดยสายตานะครับแต่จริงๆไม่เอียงครับเดี๋ยวเราดูเคาน์เตอร์ที่สวยงามของเขาครับ ครับท่านผู้ชมครับดีไซน์ของ front ของโรงแรมแห่งนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชมแล้วด้วยสายตานี่ครับจะเป็นเหมือนกับลาดเอียงลงมาเลยใช่ไหมครับขอบอกว่านี่เป็นดีไซน์ที่ทางโรงแรมนี้ตั้งใจทำนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ครับ ให้หนีเห่า ครับท่านผู้ชมครับโรงแรมแห่งนี้นะครับช่วงเช้าที่เราตื่นนอนมานะครับก่อนจะออกไปช้อปปิ้งเราก็มาเอ็กซ์ไซส์กันสักก่อนนะครับก่อนจะออกไปเดินทางนะครับ ครับท่านผู้ชมครับที่โรงแรมแห่งนี้นะครับผมบอกแล้วไงครับว่าใจกลางเมืองฮ่องกงอย่างนี้นะครับหายากครับที่ท่านสามารถมาเที่ยวด้วยพักผ่อนด้วยดูนะครับสระว่ายน้ำด้านหลังอยู่ใจกลางเมืองนี้โอ้โหมันสุดยอดจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับความสุขที่โรงแรม HARBOUR Plaza เอท ดีกรีนะครับถ้าว่างขอเชิญครับมาเที่ยวด้วยกันที่ฮ่องกงครับ
走，一个人走，走得累了，心却碎了。爱，一个人爱，爱得哭了，哭得倦了。